ตอนที่ 96 ให้หลายคนมาช่วย เนื่องจากปลาในวันนั้นแผงขายของฟางจ้านจึงได้รับการอนุมัติอย่างเป็นเอกฉันท์ และสิ่งที่ทำให้ฟางจ้านรู้สึกแย่ก็คือตอนที่เขาเก็บและค้นคว้าหาพริกทุกคนมีแรงบันดาลใจมากและรีบทำทุกอย่าง หลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วเขาก็เข้ามาและยิ้ม คุณทำมื้อเย็นนะไม่ดีอย่างมาก ฟางจ้าน ฮะ ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเห็นด้วย ไม่กี่วันที่ผ่านมาฝนตกและมีความชื้นอยู่ทั่วทุกแห่งความชื้นนั้นรุนแรงมากแต่ลมทางใต้มีความสามารถมากเช่นกัน แทบจะเป็นเครื่องจักรที่เคลื่อนที่ได้ตลอดฟางจ้านไม่กลัวว่าวัตถุดิบจะสูญเปล่าเขาทำอาหารในตอนเย็น ซากุระจะนำของขวัญมาให้ฟางจ้าน ฟางจ้านนี่เป็นเค้กจากครอบครัวของฉันคุณอยากลองไหม ฟางจ้านพูดว่าไม่ฉันอิ่มแล้ว ซากุระคิดว่ามันแปลกเค้กชิ้นนี้ปกติจะหายากมากคุณไม่อยากลองเหรอ ฟางจ้านส่ายหัวอย่างจริงใจ เขาไม่ได้ลิ้มรสอะไรอร่อยๆจากชิงเหอดังนั้นเขาจึงไม่ได้สนใจมากนัก ซากุระวางเค้กไว้บนโต๊ะข้างๆเขายิ้มแล้วพูดว่าคุณนี่แปลกจริงๆความรู้สึกที่ฟางจ้านนำมาสู่ทุกคนการได้ลิ้มรสมันจะทำให้ทุกคนลืมไปว่าเขาไม่ใช่ขุนนาง เพราะเด็กคนนี้ไม่เห็นความต่ำต้อยและความยับยั้งชั่งใจแม้ว่าเขาจะแปลกใจและสนใจเมื่อเห็นบางสิ่งก็ตาม แต่เขาเข้ากันได้จะไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกใส่ใจราวกับว่าคิดเรื่องนี้คบกันมานาน ฟางจ้านไม่เคยเอาเปรียบพวกเขาเพราะเป็นเพื่อนกับพวกเขาหรือเหตุผลอื่นๆแลกเท่ากัน ฟางจ้านกำลังบดยาอยู่และตอบว่าจะได้ไหม ซากุระพยักหน้ากึ่งล้อเล่นบางครั้งฉันก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มาจากโลกของเรานะ การเคลื่อนไหวที่คลุมเครือของฟางจ้านหยุดชั่วคราวเล็กน้อย ซากุระมองดูเขาแล้วลังเล ฉันพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า ฟางจ้านส่ายหัว เขาแค่คิดถึงบ้านและพ่อแม่ของเขาล่าสุดกลุ่มเพื่อนที่บ้านยังไม่ได้รับการอัปเดตแต่เสี่ยวต้าและคนอื่นๆไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเสี่ยวต้าได้พบแฟนแล้วความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองเป็นสิ่งที่ดีมากฟ่านเหมยยังเป็นนักศึกษาวิทยาลัยมีคู่ครองมากมายแต่เขาไม่พบแฟนล่าสุดดูเหมือนว่าเขากำลังเดินทางไปในประเทศใดประเทศหนึ่ง ซูตงเริ่มเข้าสู่ธุรกิจที่มหาวิทยาลัยและเข้ามารับช่วงต่อธุรกิจของครอบครัวเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีมาตรฐาน ชีวิตของทุกคนกำลังเดินไปถูกทางอย่างช้าๆและอยู่ห่างไกลจากเขามาก เดิมทีถ้าเขาไม่ป่วยบางทีตอนนี้เขาอาจจะเรียนที่มหาวิทยาลัยแพทย์ด้วยหากเป็นไปด้วยดีเขาจะเข้าโรงพยาบาลของพ่อเพื่อฝึกงานและเริ่มใช้ชีวิตอย่างสงบสุขตอนนี้เขากำลังจะไปโรงเรียนในเมจิกอะคาเดมี่ ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถทำได้ในอนาคตหรือไม่เขายังสับสนเมื่อได้รับใบรับรองแพทย์ หญิงพูดเบาๆอย่างคลุมเครือ ฟางจ้านกลับมามีสติอีกครั้งและยิ้มให้เธอเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรซากุระเพิ่งรู้สึกว่าสีหน้าของเขาในตอนนี้ทำให้เธอเสียใจเล็กน้อยราวกับว่าเด็กอยู่ห่างไกลจากตัวเองไปครู่หนึ่งเธอจึงพูดว่าเราควรออกไปดูสถานที่จัดงานเทศกาลของโรงเรียนไหม ฟางจ้านรู้สึกได้ถึงจิตวิญญาณจริงๆเอาล่ะ ข้างนอกฝนตกแต่มีรถเล็กชั้นล่างรถคันนี้มีผ้าคลุมของตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้เปียก พวกเขามาถึงสถานที่จัดงาน Academy Festival ระหว่างทางนักเรียนในหลายชั้นเรียนในหลายสาขาที่อยู่ไม่ไกลต่างก็ยุ่งอยู่กับการสร้างสถานที่ และมีเพียงสถานที่ขนาดใหญ่สำหรับชั้นเรียน SA เท่านั้นที่ว่างเปล่า ซากุระกล่าวว่าปีที่แล้วเราไม่ได้ใช้มัน ฟางจ้านยืนยันอีกครั้งมันจะมีประโยชน์สำหรับฉันจริงๆเหรอ ซากุระตบไหล่เขา คุณสามารถใช้มันได้โดยไม่ต้องกังวลพูดตามตรงแม้ว่าอาหารของคุณจะไม่อร่อยทุกคนก็จะยอมให้คุณใช้มัน ฟางจ้านเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยและสบตากับดวงตาที่ยิ้มแย้มของหญิงเขาเปิดริมฝีปากแล้วถามว่าทำไม นี่มันอะไรกันมันก็แค่สถานที่อะไรก็ได้ที่ดี ฟางจ้านรู้สึกอบอุ่นเล็กน้อยในใจของเขา หลังจากเข้ามาที่นี่ตลอดเวลาเขารู้สึกว่าเขาและพวกเขาอยู่ในสองโลกและไม่สามารถรวมกันได้แต่อย่างช้าๆเขาพบว่าหนานเฟิงและคนอื่นๆแม้ว่าบางครั้งก็หยิ่งมากแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายในธรรมชาติและพวกเขาก็เป็นคนดีเช่นกันเพื่อนใจกว้างมากจริงๆแล้วคุณสามารถมีมิตรภาพที่ลึกซึ้งได้ เมื่อฟางจ้านมาถึงเขาจึงตระหนักได้ว่าสถานที่นี้ใหญ่โตเท่าสนามเด็กเล่น ถ้ามันใหญ่ขนาดนั้นฉันรู้สึกราวกับว่าฉันไม่ต้องการสถานที่มากมายในการตั้งแผงขายของหรืออะไรสักอย่างและฉันก็ทำอย่างอื่นได้ ฟางจ้านยืนอยู่ในที่โล่งลังเลเล็กน้อยและเขาก็จะยุ่งกับพวกเขาไม่ไหวแล้ว หญิงพูดว่าฉันแค่ขอให้คนรับใช้ของฉันมาช่วย เทศกาลของโรงเรียนยังอนุญาตให้คนรับใช้ทำได้และทั้งโรงเรียนก็คิดไม่ถึงว่าจะมีปฏิบัติการมหัศจรรย์เช่นนี้ ฟางจ้านคิดอยู่พักหนึ่งและพูดว่าทำไมฉันไม่โทรหาเพื่อนให้ช่วยล่ะ หญิงถามเขาว่าเป็นทีมชั้นเรียนเล็กหรือเปล่า ใช่เมื่อฟางจ้านเห็นด้วยเขาก็สังเกตปฏิกิริยาของซากุระอย่างระมัดระวังคุณคิดว่ามันโอเคไหม หญิงพยักหน้าอย่างไม่เห็นแก่ตัวแน่นอนทำได้มันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ฉันดูเหมือนจะไม่ได้ทิ้งความประทับใจดีๆไว้กับเสี่ยวต้าเมื่อครั้งที่แล้วหญิงถอนหายใจแต่เธอก็อารมณ์ดีรีบให้กำลังใจและยิ้มแล้วพูดว่าคราวนี้พยายามให้หนักนะ ฟางจ้านยังยิ้มถ้าอย่างนั้นฉันจะเชิญเขา เทศกาลของโรงเรียนนี้ยังเป็นเทศกาลของโรงเรียนที่ทำให้นักเรียนหลายคนประทับใจอย่างลึกซึ้งสถาบันการศึกษาหลายแห่งได้รับข่าวว่าคลาส SA ต้องการเข้าร่วมเทศกาลของโรงเรียนในครั้งนี้ทำกิจกรรมและขายสินค้าจากความประทับใจของนักเรียนหลายๆคนสาวๆในชั้นเรียนนี้จึงไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรม เกือบทุกปีนักเรียนยังได้หารือเกี่ยวกับปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง ฉันได้ยินมาว่าเจลว่านหางจระเข้รุ่น limited จะขายได้มากกว่า 20 หลอดต่อวันเลยทีเดียว และของว่างรออยู่จริงๆไม่จำเป็นต้องโฆษณา SA เป็นสัญญาณอยู่แล้ว ฟางจ้านขอให้ชั้นเรียนเล็กช่วยแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือในวันที่มีการทดลองปฏิบัติงานเทศกาลของโรงเรียนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายอันดับแรกมีคิวยาวอยู่หน้าบูธบาร์บีคิวจากนั้นเจลว่านหางจระเข้ก็ขายหมดในตอนเช้า วิธีแก้ไขคือสอนทีมชั้นเรียนเล็กๆถึงวิธีทำแล้วรีบไปทำงานข้ามคืนแต่ก็ยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดได้ ฟางจ้านคิดว่าแค่ขายของอย่างเดียวไม่พอเขาจำได้ว่าที่ตลาดกลางคืนก่อนหน้านี้จะมีการแข่งขันรอบเกมจึงถามความคิดเห็นของทุกคน หนานเฟิงกล่าวว่าใช่ฉันมีของมากมายที่อยากจะทิ้งและฉันจะประมูลพวกมันเอง หญิงยังยกมือเห็นด้วยฉันไม่อยากใส่เสื้อผ้าเยอะแล้วใส่ครั้งเดียว หลังจากถามก็สามารถจัดตั้งเกมนี้ได้ แต่สิ่งเหล่านี้ยังคงไม่สามารถทนต่อจำนวนผู้โดยสารจำนวนมากได้ดังนั้นเมื่อฟางจ้านรู้สึกลำบากใจเล็กน้อยเขาก็ประหลาดใจกับการปรากฏตัวของหนึ่งในนั้นนี่คือนักเรียนที่สวมชุดนักเรียนของนักเรียนคนอื่นสวมแว่นตาและดูอ่อนโยนมากหลู่เจียงยิ้มและพูดว่าสวัสดีฉันอยากจะถามว่าคุณจ้างพนักงานชั่วคราวที่นี่หรือเปล่า ฟางจ้านตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งไม่คาดคิดว่าจะถึงระดับนี้และถามว่าคุณยินดีที่จะมาทำงานเป็นคนทำงานชั่วคราวหรือไม่ แน่นอนจุดประสงค์ของหลู่เจียงคือการได้ใกล้ชิดกับเขาเมื่อเร็วๆนี้ครอบครัวของฉันมีปัญหาบางอย่างฉันต้องการงานแต่ฉันไม่ต้องการค่าจ้างมากเกินไป การดำเนินการทดลองของเทศกาลโรงเรียนมีระยะเวลา3วัน วันที่วุ่นวายของวันแรกทำให้ฟางจ้านรู้สึกว่าวุ่นใจหลังจากฟังแล้วเขาก็พยักหน้าและพูดว่าถ้าคุณต้องการก็ไม่เป็นไรฉันต้องการใครสักคนที่นี่จริงๆผมให้วันละ5เหรียญทองได้ไหมหลู่เจียงไม่สนใจเรื่องเงินเลยและพยักหน้าทันทีแน่นอนตกลง มีแผงขายของที่ร้อนแรงที่สุด2ร้านในเทศกาลโรงเรียนอย่างแรกคือแผงขายบาร์บีคิวที่มีคลาสเล็กๆคอยดูแลต่อมาเพราะมันมีกลิ่นหอมเกินไปหนานเฟิงและเพื่อนๆจึงเข้าร่วมกับพวกเขา หยุนซีไม่สามารถช่วยได้ดังนั้นเขาจึงต้องรับผิดชอบขอให้เชฟที่บ้านส่งวัตถุดิบให้ความร่วมมือของคนไม่กี่คนก็ไม่เลวราคาง่ายๆและราคาอยู่ที่5เหรียญทองแดงแต่ธุรกิจยังคงเฟื่องฟู อีกแผงคือแผงขายผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่บริหารโดยฟางจ้าน เขาคิดค้นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวใหม่ๆมากมายที่นี่ทุกวันเจลว่านหางจระเข้เปิดตัวเพื่อในวันนั้นเท่านั้นไม่นานเขาก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วคนจำนวนมากมีความต้องการที่แตกต่างกันเขาจึงทำพลาสเตอร์เล็กๆหลายๆแบบเช่นที่สามารถทาได้เขาสนใจที่จะค้นคว้ายาสมุนไพรที่สะดวกกว่าในป่าในการรักษาสิวแม้แต่พวกเพื่อนร่วมชั้นที่แจ้งว่าผมร่วงก็ตาม ตอนนี้แผงรับเฉพาะการสมัครและการจองเท่านั้นเพราะจำนวนเงินไม่สามารถตามทันได้หลู่เจียงตามไปต้อนรับแขกและมองไปที่ฟางจ้านเป็นครั้งคราวแล้วพูดว่าเป็นวันที่ยุ่งมากคุณไม่ไปพักผ่อนเหรอ ฉันไม่เหนื่อยฟางจ้านจำได้และเขาก็พูดว่าจะทานมื้อเย็นด้วยกันหรือเปล่า ฉันทำอาหารเย็นให้ทุกคนในตอนกลางคืนคุณสามารถอยู่กินด้วยกันได้หลู่เจียงผงะและปฏิเสธโดยไม่รู้ตัวไม่จำเป็น ใช้ได้ฟางจ้านยิ้มเบาๆให้เขาตะเกียบอีกหนึ่งคู่ เนื่องจากก่อนหน้านี้หลู่เจียงเคยกล่าวไว้ว่าครอบครัวของเขาลำบากนี่จึงเป็นเรื่องน่าละอายในโรงเรียนนอนนี้จริงๆไม่เพียงแต่เขาจะไม่เห็นใจเท่านั้นแต่ยังจะถูกเพื่อนร่วมชั้นหัวเราะเยาะและกีดกันอย่างลับๆด้วยแต่ฟางจ้านยอมรับมันอย่างไม่แยแสสำหรับเรื่องนี้และในงานปัจจุบันเขาไม่มีความได้เปรียบหรือดูถูกใดๆแม้ว่าจะมีลูกค้าอยู่เขาอาจริเริ่มแบ่งปันผลงานของหลู่เจียง นี่ทำให้เขาอยากรู้เกี่ยวกับเด็กคนนี้มาก ตอนแรกเขาสังเกตเห็นฟางจ้านแต่ตัวนั้นเขาบังเอิญทำงานใกล้สถาบันการศึกษาและเห็นคนขับรถส่วนตัวของฝ่าบาทหลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติดังนั้นเขาจึงติดตามโรงเรียนและพบโอกาสที่จะโจมตีฟางจ้านและมันก็ตกอยู่กับเขาจริงๆสัมผัสพลังเหนือธรรมชาติของเจ้าชายได้ พระองค์จะทำให้ผู้คนประหลาดใจจริงๆหลู่เจียงเข้าใจดีว่าหากชิงเหอเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้คนคนนั้นไม่มีจุดอ่อนเช่นกำแพงทองแดงและกำแพงเหล็กแต่ถ้ามีคนใส่ใจมันก็จะมีจุดอ่อนเขาต้องการที่จะเข้าใจเสน่ห์ของฟางจ้านที่สามารถเข้าสู่บุคคลนั้นได้ทำอายแต่ตอนนี้เหมือนจะพบคำตอบเล็กๆน้อยๆแล้ว ทีมชั้นเรียนเล็กๆเข้ามาและพูดว่าตรวจคนเข้าเมืองฉันจะปิดร้านตรงนั้นฉันจะช่วย ฟางจ้านพยักหน้าและพูดว่าเอาล่ะแต่ฉันก็ เขาพูดได้เพียงครึ่งทางเท่านักเรียนคนหนึ่งเดินเข้ามาจากร้านมองดูทีมชั้นเรียนเล็กๆอย่างรังเกียจจะและพูดว่าอะกลิ่นอะไรของคุณมันมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์มาก เสี่ยวต้าเพิ่งออกมาจากบูธบาร์บีคิวและมีกลิ่นดอกไม้ไฟและเหงื่อติดตัวเขาเขาหันไปด้านข้างอย่างเขินอายเล็กน้อยขอโทษ นักเรียนหญิงปิดจมูกแล้วเดินเข้าไปเธออยู่ในสถานการณ์ครอบครัวที่ดีและเสื้อผ้าส่วนตัวที่เธอสวมก็ดูแปลกตาเธอเดินโซเซเข้ามาแล้วพูดว่าพาฉันไปดูของในร้านของคุณหน่อยได้ไหมหลู่เจียงกลับความคิดของเขาและนำของทั้งหมดที่อยู่ในตู้ออกมาแล้วพูดว่าคุณลองดูก็ได้ พลาสเตอร์เหล่านี้เป็นช้อนแบบใช้แล้วทิ้งทั้งหมดซึ่งจะไม่อนุญาตให้ลูกค้าสัมผัสบริเวณที่ผู้อื่นขุดไว้ พวกเขาสะอาดมาก นักเรียนหญิงรู้สึกรังเกียจเล็กน้อยทำไมมันถึงถูกขุดหาอันใหม่ให้ฉันหน่อยหลู่เจียงอธิบายกับเธอว่าฉันขอโทษมันไม่รองรับชั่วคราวเนื่องจากตอนนี้ฝ่ายของเรากำลังเริ่มจำหน่ายล่วงหน้าคุณสามารถทดลองใช้ได้หากเป็นไปได้คุณจะต้องจ่ายเงินมัดจำสำหรับการสั่งซื้อล่วงหน้าก่อน นักเรียนหญิงที่อยู่ด้านหลังเพียงโน้มตัวเข้ามาแล้วพูดว่าขายล่วงหน้าแบบไหนก็เหมือนกับคนที่ไม่มีเงินจ่าย นักเรียนหญิงคนนั้นก็ยิ้มเยาะสแกนป้ายราคาแล้วพูดว่ามันแค่50เหรียญทองแล้วถ้าฉันซื้อสินค้าที่เคาน์เตอร์ทั้งหมดของคุณล่ะการทดลองนี้หักลดหย่อนได้มากธุรกิจประเภทไหนแล้วคุณล่ะคุณไม่ได้อยู่ใน SA ชั้นเรียนทำไมคุณถึงสวมเครื่องแบบของสถาบันการศึกษาอื่นได้ ดวงตาของหลู่เจียงมืดลง ใบหน้าเด็กน่ารักที่เกิดจากเจ้าชายองค์ที่สองและองค์ราชาและนางสนมที่พระองค์โปรดรานมาตั้งแต่เด็กแม้ว่าพลังศักดิ์ของเขาจะไม่แข็งแกร่งแต่ชีวิตของเขาก็เหมือนปลาในน้ำมันถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างลับๆว่าเป็นปักที่น่าเบื่อและน่าพึงพอใจและคำเหล่านี้เป็นคำต้องห้ามที่นี่ เมื่อมือของหลู่เจียงจับขวดแรง ขึ้นอีกเล็กน้อยก็มีคนเข้ามาเอาของของเขาและฟางจ้านก็ยืนอยู่ตรงหน้าเขาแล้วพูดว่าขอโทษนะดูเหมือนว่าเสมียนร้านของเรามาจากวิทยาลัยไหนดูเหมือนจะเป็นของคุณมันไม่สำคัญหรอกสินค้าที่เคาน์เตอร์ขายล่วงหน้าแน่นอนเราเขียนไว้ชัดเจนบนป้ายตรงทางเข้าร้านด้วย หากต้องการซื้อสามารถกรอกแบบฟอร์มสั่งล่วงหน้าได้หากมีลูกค้าท่านอื่นที่อยู่ข้างหลังเราจะไม่ขายให้ นักเรียนหญิงมองไปที่ฟางจ้านด้วยความไม่เชื่อและประหลาดใจที่เขาค่อนข้างแข็งแกร่ง คุณมีทัศนคติอย่างไรไถแตกนั้นหายากนักฉันมักจะใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนำเข้ามูลค่าหลายร้อยเหรียญทองใช่ไหมอย่าทำเหมือนว่าฉันขอซื้อมันนักศึกษาหญิงก็ชอบหาที่หนีบเอวแล้วทำไมร้านเธอถึงโทรมขนาดนี้พนักงานที่ยืนอยู่หน้าประตูก็เป็นคนยากจนและโศกเศร้าเหมือนกันเขาเป็นคนธรรมดาสามัญทำไมเขาถึงมาปรากฏตัวในโรงเรียนนี้ล่ะ กลิ่นเหม็นมากถ้าไม่ฟังเพื่อนบอกใช้ดีผมไม่มาคิ้วของฟางจ้านย่นอย่างไม่ได้ยิน หลังจากที่นักเรียนหญิงพูดจบเธอก็เหลือบมองฟางจ้านอย่างถ่อมตัว ลืมไปเถอะฉันไม่สนใจคุณเพื่อเพื่อนแค่นำแบบฟอร์มมาให้ฉัน ในสถานะของพลเรือนนั้นต่ำที่สุดและการปรากฏตัวในสถานที่ที่มีการบริโภคสูงทำให้ผู้คนจำนวนมากถูกปฏิเสธ ฟางจ้านเห็นว่าหลู่เจียงกำลังจะหยิบนาฬิกาเขาจับข้อมือเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวจากนั้นเงยหน้าขึ้นมองเขาขออภัยโควต้าการขายล่วงหน้าของเราวันนี้เต็มแล้ว นักเรียนหญิงผงะตอนนี้ฉันยังกรอกแบบฟอร์มได้ไหมยังมีคนอยู่ข้างหลังอยู่ ฟางจ้านกล่าวว่าฉันเพิ่งจะซื้อมา ผู้ติดตามด้านหลังไม่มั่นใจเธอจงใจหรือรู้ไหมพวกเราคือใครถ้าเธอต้องการซื้อเธอก็ซื้อได้เยอะก็เพียงพอให้คุณทำเยอะๆใบหน้าของฟางจ้านสงบมากการทุบขวดแตกไม่ใช่เรื่องแปลกมีเหรียญทองเพียงไม่กี่ร้อยเหรียญเท่านั้นที่คู่ควรกับคุณใช่ไหมยิ่งกว่านั้นร้านของฉันยังเล็กและอาจไม่สามารถให้บริการคุณได้วันนี้มันเต็มจริงๆเธอเหลือบมองฟางจ้านอย่างขมขื่นตาของเขาดูเหมือนจะเป็นคนที่อยากจะกินเนื้อคนได้และหันหลังกลับและจากไป หลังจากที่เธอจากไปฟางจ้านก็วางเจลว่านหางจระเข้ในมือของเธอกลับลงบนโต๊ะแล้วพูดกับคนอื่นๆว่า วันนี้มันสายเกินไปแล้วทุกคนทำความสะอาดและเตรียมตัวกลับไปพักผ่อนเถอะหลู่เจียงจ้องมองฟางจ้านมาตั้งแต่ต้นและดวงตาของเขาก็จะอดทนเล็กน้อยในการสอบถามเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ยังถามเมื่อกี้คุณรู้จักภูมิหลังของผู้หญิงคนนั้นไหม ฟางจ้านอะไร เธอเป็นลูกสาวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนปัจจุบันหลู่เจียงโค้งริมฝีปากและยิ้มเล็กน้อยค่าใช้จ่ายนั้นดีมากหากคุณสามารถเจรจาธุรกิจกับเธอได้คุณจะมีรายได้จำนวนมากอย่างแน่นอน ฟางจ้านพยักหน้าโอ้หรือ หลู่เจียงมองเขาอย่างสงบและแปลกมากคุณไม่คิดว่ามันน่าเสียดายเหรอ ทำไมถึงน่าเสียดายที่คุณสามารถขายให้คนอื่นได้แต่ถ้าคุณไม่ขายให้เธอ มันเรื่องของเวลาแม้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะขายไม่ได้จริงๆแต่มันก็เป็นเรื่องใหญ่และฉันเองก็ใช้มันไม่ได้ ฟางจ้านพูดเบาๆแต่เธอกลั่นแกล้งคุณและดูถูกคนอื่นๆฉันจึงอยากหยุดปัญหาเหล่านี้ไว้แค่นี้ แต่เธอรังแกคุณ ประโยคนี้ตกอยู่กับความชื่นชมของหลู่เจียงซึ่งทำให้เขาเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยเขาเป็นเพียงนักเรียนที่ไม่มีเงินและสิ้นหวัง เขาต้องการรุกรานชายร่างใหญ่เพื่อตัวเขาเองและคนธรรมดาสามัญลูกค้าและขุนนางผู้ยิ่งใหญ่เขาไม่ใส่ใจเลย ทันใดนั้นหลู่เจียงก็ดูเหมือนจะเข้าใจความสุขของเจ้าชายชิงเหออย่างช้าๆจบตอนที่ 96